สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่บ้านสามขานะคะ ตอนนี้เรานะคะจะมาดำนากันนะคะ
จะรอดหรือจะร่วง
มาดูกันค่ะว่าวันนี้ใครจะเปื้อนอุ๊ย อันนี้แหละค่ะจะเปื้อนแล้ว
อ่า
อุ้ยอันนี้น่าเล่นมากทุกคนไปเล่นเลย
เดี๋ยวเราไปฝายไงตอนบ่าย
ใช่เราไปทำทำไมน้ำเขามันดูแบบ
สะอาดเนาะ
เล่นจังอะ
บรรยากาศการทำนาค่ะ ระวังมือเนอะ
ระวังมือนะ
ทางไหนปลอดภัยอยู่ทางนั้น
ไปไปไปตามแถวอะทำไมอยู่กับพี่ได้
อยู่หมู่ตัวเอง
ทำนาเนี่ยเดี๋ยวตาจะต้องเล่าประวัติการทำนาก่อนเนาะ การทำนาหนึ่งต้องเตรียมดินนะครับ เตรียมแปลงหรือเตรียมดินไถไปกบเนี่ยเพราะว่าชาวนารุ่นเก่าเนี่ยอย่างบ้านสามขาเนี่ยเปิ้นมาฮื้อใจสารเคมีนะครับเปิ้นก็เลยให้ปลูกเอาถามว่ารุ่นใหม่เนี่ยเปิ้นหว่านนะลูกเปิ้นหว่านแล้วก็หยอดหรือว่าโยนเนาะแต่คนบ้านสามขาทดลองแล้ว คือผลผลิตมันบ่ได้นะครับบ่ได้ตามเป้าหมาย แต่บรรพบุรุษเขาสอนไว้ว่าเปิ้นอาจจะทดลองวิจัยมาแล้วว่าปลูกดีที่สุดนะครับหนึ่งป้องกันวัชพืชที่มันเพราะมันขึ้นมาทีหลังเนาะเพราะว่าที่นี่เปิ้นบ่หื้อใจ๊สารเคมีฆ่าหญ้าเนาะ นอนมือลงลูก เอามันแนบลง ก้นต้นมันลงแนบ แนบกับพื้น
อ่ะ ใครได้ 10 ต้นแล้วไปเลย
ถอนออกทีละต้นนะ บอกถอนทีละต้นนะ อันบ่ใจ้หลักสูตรมันเนอะ
อันนี้ต้นอะไร เอาต้นข้าวนะคะ ไม่เอาต้นหญ้านะคะลูก
มา มา ครูแย้ มา มา หนูจะย่าให้พอ
จัดการเลยค่ะ
อันไหนคือต้นข้าวอะ คนเหยียบต้นข้าว อันไหนอะ
อ่ะ ถามน้องเขาสิ
อันไหน หญ้าจะได หญ้าให้ปีพอหรอ นี่หญ้าจะได นี่กาต้นข้าว โอ้
ไหนขอดูต้นข้าวสิคะ
นี่ค่ะ ต้นข้าว
เยอะๆ เลยก็ได้
ยังไงอะ ดึงแบบแนวนอนเหรอ ที่นี่เหรอ ดึงเลยนะ ตรงไหนวะ ดึง นี่เหรอ นี่หนูได้แล้ว นี่
เอารากด้วยนะ ไม่มีรากมันปลูกไม่ได้นะ
แปลงเลยละ เอาทีละแปลงน้อยๆ
อ่ะ ไป ใครพร้อมไปปลูกเลยค่ะ
หนูจะเป็นครูหนูจะเป็น ผู้บริการเอง
ใช่ ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
จับแมงปอ
ไปปลูกนะ
เย้ หนูจะเป็นบริการเอง
ปลูกให้พี่ดูหน่อยลูก
มาเลยมาเลย
น้องๆทำเป็นตัวอย่างหน่อย
ไปเลยค่ะ
มาไม่มีจริงใช่ไหม มีดีวะ โอ้
ดูตัวอย่างจากน้องนะคะ
งานออกเลย นั่นแหละนี่นะมามา เอามานี่มารวมกันก่อน ลงน้ำ พูดตั้งแถวหันคนมันต้องพูด ออกมาเพื่อเราออกมาเลย เอาไหนเอานี้ เอาฟังจาก แล้วอันป้อนะหมดกลางในมือป้อ บดีเอาเข้าเขากินหน่ะเอานี่แหนบตัว เอานี่แหนบตัวครับ
และอะไรอ่ะ
เข้าจับกันจัดการ ลงมาเลยลงมาเลย ปลูกกันในบ้านเนี่ยเนาะ ห้ามทีห้ามที ปลูกทีอันก็เนี่ยทิ้งระยะ25 เซนอ่ะ ดูช่องมันด้วยดูช่องมันด้วยครับ ดูช่องด้วย
อย่า เหยียบแรงอย่าไอ้ไวลิน
ทำเราฐานนี้
สามคำเหรอคะ สนุกดีค่ะ อ๋อร้อนมากค่ะ
เอาหนูมาทำอะไร
เมื่อกี้ฝนตกไหมคะ
เอาหนูมาทำอะไรทำนา
มาดูดยา
ทำให้พี่เขาปลูกนาเป็นไหม พี่เขาปลูกนาเป็นหรือเปล่าลูก
ดูทรงแล้วน่าจะไม่ค่ะ
<laughs>
น่าจะมาเป็น
น่าจะมาเป็นผ่านก็ ผ่านไหม
ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
พี่เขาปลูกนาผ่านไหมคะลูก
ผ่านเลยค่ะให้คะแนนความพยายาม
น้องขอสามคำให้พี่ ครูเอ็มขอสามคำให้พี่
ตีนพัดเปี้ยนแถมอ่ะ
ขอสามคำให้พี่ วันนี้พี่เขาปลูกนาเป็นไงบ้างลูก
เลอะ
เลอะมากครับ
ไปจะได้อะน้อง
เดินไหม ไปไหมมา
ก็หั่นน่ะ
เราไปฐานไหนต่อคะลูก
อย. น้อยจ้ะ
อย. น้อยค่ะ อย. น้อย โอเคจ้า
ช่วยเหลือ หรือว่าเคยเห็นผู้ที่หมดสติแล้วได้ปั๊มหัวใจต่อหน้าต่อตามีไหมคะ นอกจากคลิปนะ เคยเห็นในชีวิตจริงไหม ยังไม่เคยมีใครเห็น แล้วใครเคยผ่านการอบรม หรือว่าคุณครูได้สอนในโรงเรียนมีไหมคะ มี ช่วยยกให้หน่อย โอ้โห เกือบทุกคนเลย แสดงว่าทำเป็นและเคยเห็นมาบ้างนะคะ ดีเลย เพราะฉะนั้นเราก็มาทบทวนเล็กน้อย เรารับสมัครตัวแทนที่จะมาช่วยสาธิต
มาทำให้ดูหน่อย ตัวแทนที่สองมาทำ มีไหมคะ สักคนหนึ่งค่ะ มาเลยค่ะ ทีมงานมั่นใจออกมาเลย
ใจไหม ถ้าหายใจเป็นจังหวะก็ไม่ต้องทำ CPR แล้วก็เรียกให้คนมาช่วย หาผู้ใหญ่แถวๆนั้น
เราจะให้น้องๆ อยู่หุ่นตัวนี้ แล้วเราได้รับความร่วมมืออนุเคราะห์จากทีมกู้ชีพกู้ภัย
สติค่ะ เราต้องเรียกดังๆ ถ้าเรียกเบาเดี๋ยวคนหัวตัวเองไม่ได้ยิน เราต้องเรียก คน คนอะไรอย่างเงี้ย มาค่ะ เรียกแล้วค่ะ เรียกเลยค่ะ
แล้วก็ประเมินชีพจรครับ ว่ามีชีพจรหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีชีพจรก็
ค่ะ เรียกว่ารู้สึกตัวแล้วก็ประเมินชีพจรค่ะ ไม่มีชีพจร ลมหายใจก็ไม่มี ช่วยด้วย ป่วยหมดสติ เราก็ช่วย
ช่วย
ช่วยเรียก 1669 ให้หน่อยครับ เนี่ยเนาะ
1669 ค่ะ
ค่ะ เกิดเหตุเหรอคะ คนไข้เป็นอะไรคะ เดี๋ยวจะส่ง
เขามีคำรายงานด้วยใช่ไหมคะ ว่าหมดอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็จะพูดประมาณ ถ้าเราไม่รู้จักคนที่จะช่วยเนี่ยค่ะ เราก็ประมาณว่าผู้ชายไทยหญิง อายุประมาณนี้ หมดสติอยู่ที่สถานที่นี้ เจ้า อันนี้หนึ่งรอบที่จะช่วยนะคะ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหก
หกและเจ็ดและแปดและเก้าและ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12
จับชีพจรนะคะ
ขออนุญาตสลับ
วัดตรงไหนคะคุณหมอคะ
คุณหมอช่างค่ะ เราเรียกแล้วเราจับชีพจรใช่ไหมคะ เราก็วางตรงนี้นะคะ เห็นว่าเขาภาษาเราจะเรียก
ประสานมือแล้วก็แขนตึงท่านั่งก็ต้องมั่นคงนะคะแล้วก็กด1และ2และ3นับไปด้วยค่ะ
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
แล้วก็เป่าปากสองครั้ง แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆนับตามด้วยค่ะ1 2 3 1และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
มันร้อน ร้อนไหม ร้อนเนี่ย สุมาเอาบะกิน โอ้กูล้ำมากเลยนะ กินกัน น้ำกูเนี่ยเขา
เอานี้ดันเข้ามาก่อนไหมเอาวางไปเลยวางไปเลย
ฐานนี้ทำอะไรคะ
ทำไข่ป่าได้แล้ว กูแย้มไหม้ไปแล้วอันนึง
ว้าย มันไม่อร่อยฐานนี้ทำอะไรคะ
รอไข่ปลาค่ะ
ไข่ปาล์มอันนั้นกินได้แล้วเหรออร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย ยังไม่ได้กิน
ลองชิมดู
ทำไมมันหยิบออกมาได้ทั้งอันเลยวะ
ลองชิมดู
พูดเก่งอ่ะใช้มือเลยเหรอ อร่อย
เป็นไงคะรสชาติเป็นไงขอสามคำ
เหมือนแบบไข่ดาว
ไข่ดาวค่ะ
สามคำอร่อยหรือว่าอะไร
อร่อยมาก
อร่อยมาก
น้องทำสวย
อร่อยมาก
ยังเอาไปลงไหนอ่ะ เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไป
ไปกองถ่าย
ไปกองถ่ายนะคะ
และนี่คือทางที่เราจะไปค่ะ
กูกลัวรองเท้าเพื่อนไม่กลัวเราต้องพูดยังไงอ่ะ ซื้อรองเท้าใหม่ ได้ซักรองเท้ากันสนุกแน่ทุกคนรองเท้าใหม่
ฐานนี้เป็นฐานสุดท้ายแล้วนะคะลูก
ไม่ซ้อมมาว่ายน้ำอ่ะหลับเลย หมดกัน ดีไหมที่บ้าน กูไม่มีไง ไหวชิวไหม ไหวชิว
ไหลตกน้ำกูไม่รับประกัน
ไอ้โยกเป็นไงบ้างวะ ไหวชิว หนักกว่ากูอีก
กูไม่กล้าไปไหวเนี่ย
กูหนักกว่า ถ้าเขาไปไหม
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินไป
กูก็มา ไปไป กูไม่หามึงเลยหากูเพื่อนแล้ว เท้าเขาเปื้อนอะไรเราพัดลมมาแล้วกู
อีกไกลไหม
ไกลไกลไกล
จริงเหรอ แฮมไกลก็
ไกลครับกู
แต่กะ
ไกลอยู่ครับเกินมาครับ
จริงเหรอ อีกไกลเลยเหรอ
ก็ไกลอยู่
เอาแต่
กิโล
อีกไกลเลยเหรอ
ถึงแล้วครูเทครูลงไปเลย
โอ้ย
คนเลอะจังเลยอ่ะ ฮาโลออน
ไปต่อค่ะ
ถึงแล้วเหรอ โอ้ยเหี้ย ลื่นสะพาน
ตอนนี้รู้สึกยังไง ตอนนี้เหนื่อยมากค่ะ ไหวไหม ไหว ไม่ไหวก็ต้องไหว คนขณะนี้เราเจอน้ำตกแล้วนะ ทุกคนเราเจอน้ำตกแล้วนะ
นี่จะภาพลงจะภาพ
เอ๊
แก้มลงได้ไหม
ลงได้แค่เท้าค่ะลูกเอาเท้าแก่งได้นิดเดียว แต่ว่าไม่อนุญาตให้เล่น
เพราะว่าไม่มีเท้ากู
เลยไม่ต้องใส่
มันถอดรองเท้าดีกว่า
ตรงนี้เลย
แม่แล้วก็ใช้กูเลย
ทุกคนถึงแล้วเป็นไงบ้าง ตอนนี้ยิงขึ้นข้างบนนะคะลูก ยิงขึ้นข้างบนนู่นนู่น
คุณอย่าอยู่ข้างหน้า อย่าถอย เล่นรถละพังไปข้างหน้า ออกมา
ขอหน่อยอันนึง ขอหน่อยอันนึง
แนวเดียวกัน มันจะสวัสดใส่หน้านะ เออ เดี๋ยวมันจะสวัสดใส่หน้ากูแย้มมาเด้อ หันเหรอ หันเหรอ หันเหรอ
อย่าไปยิงลงน้ำ เฮ้ย มัน
นี่
ไอ้เมินนี่
โยก โยก
เนี่ยมันตาเขา
เสียงใจสุด ดีใจไหม เรามีกันแค่นี้เหรอ ขอสามคำ
เหนื่อยสุด
ๆ ขอสามคำ
เหนื่อยแบบมากของมากของมาก
สามคำ
ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
ขอสามคำ อันนา
ขี้เกียจพูด
ขี้เกียจพูด